สวัสดีครับ STEEL Play Channel นะครับวันนี้วันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับวันนี้ก็มีความคืบหน้าแล้วก็มีความชัดเจนออกมาสำหรับโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับผมซึ่งได้มีการกำหนดวันที่จะเริ่มใช้สิทธิ์ออกมาแล้วนะครับผมแล้วก็มาดูกันนะครับว่าสิทธิประโยชน์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะมีอะไรบ้างมารับชมได้จากคลิปนี้กันเลยนะครับไม่อยากพลาดคลิปสำคัญคลิปใหม่ๆกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์ช่อง STEEL Play Channel เอาไว้นะครับขอบคุณครับสำหรับความคืบหน้าในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันนี้นะครับผมล่าสุดเลยนะครับสำหรับโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับด้านนายสันติพร้อมพัฒน์นะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับในฐานะประธานกรรมการประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคมนะครับก็ได้มีการเปิดเผยนะครับว่าการดำเนินการโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นี้นะครับกระทรวงการคลังนะครับกำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ที่ลงทะเบียนนะครับและจะมีการประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัติผ่านทางเว็บไซต์ภายในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับผมก็คาดว่าจะมีการประกาศผลออกมาในช่วงปลายเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับผมและหลังจากที่มีการประกาศผลออกมาแล้วนะครับผู้ที่ผ่านการตรวจสอบคุณสมบัตินะครับจะต้องไปยืนยันตัวตนเพื่อรับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่โดยทางกระทรวงการคลังนะครับจะเปิดใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับสำหรับช่องทางที่จะใช้ในการตรวจสอบการประกาศผลคุณสมบัตินะครับสามารถตรวจสอบได้ทางเว็บไซต์นะครับเว็บไซต์แรกนะครับก็จะเป็นเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับหรือว่าจะเข้าไปที่เว็บไซต์ welfare ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ก็ได้เช่นกันนะครับผมและสำหรับท่านใดนะครับผมที่มีผลการพิจารณาคุณสมบัติออกมาว่าผ่านนะครับขั้นตอนต่อมานะครับจะเป็นขั้นตอนที่สามนั่นก็คือท่านจะต้องเดินทางไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารนะครับท่านสามารถเลือกไปยืนยันตัวตนได้ที่ธนาคารที่ท่านเดินทางสะดวกเลยนะครับผมธนาคารแรกนะครับก็จะเป็นธนาคารกรุงไทยธนาคารที่สองก็จะเป็นธนาคารออมสินธนาคารที่สามก็จะเป็นธนาคารธกสนั่นเองนะครับผมโดยวิธีการยืนยันตัวตนนะครับผมก็ใช้เพียงบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดใบเดียวนะครับในการยืนยันตัวตนนั่นเองนะครับผมโดยท่านสามารถเริ่มไปยืนยันตัวตนได้นะครับผมตั้งแต่วันที่ทราบการประกาศผลการพิจารณาคุณสมบัตินะครับซึ่งคาดว่าจะมีการประกาศผลการพิจารณาคุณสมบัติในช่วงปลายเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับหลังจากที่ทราบผลแล้วนะครับก็สามารถเดินทางไปยืนยันตัวตนได้เลยนะครับและสำหรับท่านใดนะครับผมที่ผลการพิจารณาคุณสมบัติออกมาว่าไม่ผ่านนะครับท่านก็ยังสามารถที่จะกดขอยื่นอุทธรณ์ผ่านทางเว็บไซต์ได้นะครับผมและหลังจากที่ได้ทำเรื่องขออุทธรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับจะใช้ระยะเวลาในการตรวจสอบผลการยื่นอุทธรณ์นะครับประมาณ สิบห้า ห้าถึงสามสิบ วันนะครับ และถ้าหากยื่นอุทธรณ์ผ่านแล้วนะครับ ก็จะได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐย้อนหลังด้วยนะครับ และสำหรับวิธีการใช้สิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ในครั้งนี้นะครับ จะเป็นการใช้สิทธิ์ผ่านทางบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดนะครับสำหรับท่านใดที่บัตรประชาชนหมดอายุ หรือว่าบัตรประชาชนชำรุดนะครับ ก็อย่าลืมนะครับผมเดินทางไปทำบัตรประชาชนใหม่ไว้ให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อถึงเวลาต้องไปยืนยันตัวตนจะได้ดำเนินการได้อย่างรวดเร็วนะครับ ส่วนกำหนดวันที่เริ่มใช้สิทธิ์นะครับผมก็คือวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปนะครับสำหรับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผมทางกระทรวงการคลังนะครับ ก็อยู่ระหว่างการพิจารณาเพิ่มเติมสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนให้ครอบคลุมมากที่สุดนั่นเองนะครับผม สำหรับสิทธิของผู้ที่มีรายได้ต่ำกว่า สามหมื่น บาทต่อปีนะครับผมก็จะมีเงินซื้อสินค้าเดือนละ สามร้อย บาทนะครับ ค่าใช้จ่ายในการเดินทางเดือนละ ห้าร้อย บาทนะครับ เงินชดเชยค่าไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับ แล้วก็เงินชดเชยค่าน้ำประปาไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับ แล้วก็เงินเพิ่มเบี้ยสำหรับผู้พิการ สองร้อย บาทต่อเดือนนะครับผม และสำหรับผู้ที่มีรายได้ สามหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทนะครับ จะมีสิทธิ์ในส่วนของเงินซื้อสินค้าเดือนละ สองร้อย บาทนะครับ ค่าใช้จ่ายในการเดินทางเดือนละ ห้าร้อย บาท เงินชดเชยค่าไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับ เงินชดเชยค่าน้ำประปาไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับ แล้วก็เงินเพิ่มเบี้ยสำหรับผู้พิการ สองร้อย บาทต่อเดือนนะครับผม ส่วนสิทธิสวัสดิการอื่นๆที่จะมีเพิ่มในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นี้นะครับผม เดี๋ยวถ้ามีความชัดเจนอื่นๆนะครับ จะรีบมาสรุปให้ได้ทราบต่อไปนะครับผม วันนี้ก็มาอัปเดตความคืบหน้าประมาณนี้นะครับ
สุดท้ายนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ และก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปใหม่ๆจากช่อง SEEL Play Channel นะครับผม ส่วนท่านใดนะครับที่มีข้อสงสัยตรงไหนนะครับ สามารถพิมพ์สอบถามไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ